เลิกงานยามแลง ตะเว็นแดงลับลงตึกสูง ใจลอยอยู่ในเมืองกรุง ไปถึงทิวทุ่งท้องนา คิดฮอดแม่พ่อสำบายบ่น้อ ยามลูกจากมา ฝาเฮือนแอมตองมุงหญ้า หลับตายังจำฝังใจ มาอยู่เมืองไกล บ่อุ่นใจคืออยู่บ้านเฮา ถึงคราวหน้าหว่านเกี่ยวข้าว พร้อมขึ้นเล้าลาบขมต้มไก่ หนาวหมอกจางจาง ไอดินกลิ่นฟางยังค้างในใจ หอมเอ่ยหอมกลิ่นข้าวใหม่ น้ำตาสิไหล ยามคิดฮอดบ้าน คิดฮอดเฮือนซาน ป่านนี้เป็นจั่งใดน้อ ขอเพิ่นไว้ก่อนเด้อพ่อ หนี้ ธ.ก.ส. กองทุนหมู่บ้าน ยังหาบ่ได้ ค่าแรงจากนายใช้วันต่อวัน แต่คงรออีกบ่เนิ่นนาน ความฝันคงยืนข้างเรา ก่อนหลับตานอน ขอพรจากลูกแม่พ่อ พรุ่งนี้สิไปสู้ต่อ เหนื่อยท้อลูกสิอดเอา ฮอดมื้อผ้าป่าตรุษจีนพุ้นเด้อ สิเมือบ้านเฮา พร้อมหน้ากันอยู่พาข้าว มีสุขมีเศร้า เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม มาต้อนรับกันด้วยเพลงของพี่มนต์แคนนะครับเนาะ ผู้ใดขอมาก็มาฟังเอาเด้อครับเด้อ มาฟังเด้อบัดนี้ จัดให้แล้วนะครับเนาะ เพลงเพิ่นแต่งไว้ก็ย้อนความทุกข์ความยากนะครับ ความทุกข์ความยากของหมู่บ้านของเฮาแหละครับเนาะครับ บ้านเรา บ้านเฮามันแห้งแล้งนะครับ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวจัดกล้องจักหน่อยนะครับเนาะ โอ้ บ้านเฮามันแห้งแล้งนะครับ ต้องมาหารับจ้างเขาเจ้าอยู่เมืองกรุงเมืองหลวงจั่งซี้เนาะครับเนาะ โอ้ย ขากล้องก็ได้บ่ให้ความร่วมมือเด้อเดี๋ยวนี้ ว่าสิทำมาหากินแหน่ก็บ่ซ่อยกันจักหน่อยเด้อ ขากล้องเดี๋ยวนี้ เอา เหน็บไว้ <laughs> นะครับเนาะ ขากล้องก็บ่ให้ความร่วมมือนะครับเนาะ ความแห้งความแล้งครับ ดิ้นรนทำมาหากินกันนะครับเนาะ เข้าสู่เมืองหลวงมาหารับจ้างเขาเจ้านะครับเนาะ บ้านหลังบักใหญ่ก็บ่มีผู้ใดอยู่ดอกนะครับ มาเช่าห้องน้อยๆของเขาเจ้าอยู่นะครับเนาะ บ้านก็เอาให้ปวกอยู่บ่อยู่บ้านเนาะครับ บ่มีผู้ใดอยู่ดอก ผู้ใดก็ฟ้าวแต่นำเงิน ฟ้าวนำเฮ็ดหยังนะครับ หากินซ้ำตายนี่แหละครับ ผู้ใดก็ได้ ผมว่าหั่น ตายไปก็เอาไปนำบ่ได้ครับ โอ้ ผมเว้าได้ล่ะ ผม <laughs> มีลูกมีเต้ากัน ผู้ใดมีลูกเต้าก็สิหาเพื่อลูกเพื่อเต้าแหละนะครับเนาะ หาเพื่อเขาเจ้าไว้นะครับ ในมื้อข้างหน้าเป็นห่วงเขาเจ้าก็ เป็นห่วงลูกห่วงเต้าก็สิได้มอบทรัพย์สมบัตินี้ให้ลูกนะครับ ลูกก็สิไปขายเหรียญสล็อตเบิดว่าผมว่า <laughs> หาไว้ให้มันได้หลายนะครับ <laughs> ให้มันเอาไปขายเหรียญสล็อตเบิดนะครับ <laughs> สมัยซุมื้อนี่บ่คือสมัยตะกี้นะครับเนาะ <laughs> คันผู้ใดได้ลูกดีก็ดีไปนะครับเนาะ <laughs> แล้วก็หาอยู่หากินกันไปครับ ฟังข่าวแล้วก็เป็นฮ้ายเป็นขาดนะครับ ปลาหมอคางดำนะครับ เฮ็ดเป็นเหตุนะครับเนาะ อย่าเสียแยมไปภาคอีสานเด้อ ปลาหมอคางดำนะครับ ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ เบิ่งบักหอยเชอรี่เป็นตัวอย่างนะครับ ดับแนวไว้แล้วครับ ซุมื้อจนได้เลี้ยงอนุรักษ์นะครับเนาะ บักหอยเชอรี่ ตั้งแต่กี้ผมเหมือนตอนเป็นเด็กน้อย โอ้ ผมหาเก็บนำอันคันแทนา นำนาแหละนะครับ เก็บใส่กระคุ มาเทไว้โอ่งนะครับ <laughs> มาเทไว้โอ่งอยู่เถียงนาแหละนะครับเนาะ <laughs> กินบ่หมด แล้วไปแจกอันไทพี่น้องคือเก่านะครับ แจกน้าแจกป้าแจกอาอยู่ดีนะครับ แจกเขาเจ้าทีละกระคุนะครับเนาะ ตอนเป็นเด็กน้อยแต่ว่าผมจำได้อยู่อันนี้นะครับ ปลาหมอคางดำนี่เจ้าอย่าแหยมนะครับ คันเจ้าไประบาดไปฮอดภาคอีสานแล้วเจ้าดับแนวเบิดโลดนะครับ เบิ่งไว้โลดตัวอย่างนะครับ บักหอยเชอรี่นะตัวอย่างเจ้านะครับ อย่า อย่า อย่านะครับ <laughs> ตั๊กแตนปาตังกานะครับ มาก็บ่ฮอดนะครับ ผมถ่าอยู่ตอนนั้นก็ได้ ตอนเป็นเด็กน้อย ตั๊กแตนปาตังกา ได้มันสิมาเทื่อเนาะ ผมก็ถ่าอยู่นะครับ จะได้เก็บตั๊กแตน มาฮอดไสละเลี้ยวปั๊บโลดเบิด ดับแนวก่อนจ้อยนะครับ <laughs> บ่ได้สิแตกจ้อย <laughs> ตอนเป็นเด็กน้อย ปัจจุบันนี้ปลาหมอคางดำนะครับ คือบ่ไปปล่อยในภาคอีสานลองเบิ่งเป็นจั่งใดนะครับ มาปล่อยภาคกลางเขาเจ้าเลี้ยงกุ้ง เขาเจ้าดับแนวไว้แล้วนะครับ มากินกุ้งเขาเจ้านะครับ เห็นอกเห็นใจผู้เขาเจ้าเลี้ยงกุ้งขายนะครับเนาะ ผมบ่เคยไปหาอยู่เด้ ปลาหมอคางดำเนี่ย ไปแถวเทียนทะเลเนี่ยครับ ไปกับหมู่นะครับ <laughs> ไปกับขุนช้างนี่แหละ <laughs> ขุนช้างขี้เมาเนี่ยนะครับเนาะ ไปกับนายเล็กอีสานพลัดถิ่นนี่แหละ ไปนำกันนะครับ เอาแหไป เอาด่างบ่ เอาด่าง เอาตะข่ายไปนะครับ ไปดักนะครับ ดักไปดักมา ที่แรกก็ฮู้จักกับเจ้าของบ่ออยู่นะครับเนาะ บัดนี้โดนไป ผมบ่ได้โทรไปหาเจ้าของบ่อเพิ่นโดนหลายนะครับ เจ้าของบ่อเพิ่น บัดนี้ผมไปหาขึ้นมาแล้ว เฮีย โทรไปหาเพิ่น เฮีย วันนี้ผมพาน้องมาที่บ่อนะครับ บ่อผมปล่อยให้คนเช่าไปแล้ว ว่าซั่น โอ้ย ตกใจ <laughs> ไป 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 ผมเอากลับ กลับ กลับ เกือบแม่นติดคุกนะครับ <laughs> เขาเจ้าเลี้ยงกุ้งไว้ โอ้ย เกือบแม่นติดคุกเนาะ ข้าน้อยสิดอก <laughs> โอ้ ไปพุ้นละครับ แถวเทียนทะเลครับ ไปหาปลาหมอคางดำกันนะครับเนาะ ภาคหลังก็เอาแหไปหว่านกันกับหมู่นะครับ ซุมื้อนี้ก็ห่างกันนะครับ บ่ค่อยมีเวลาได้โทรหากันเอานะครับ ได้แต่ติดต่อกันทางเฟซนี่แหละครับ ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากถึงปลาหมอคางดำครับ อย่าสิมีฤทธิ์มีเดชนะครับ ให้หมู่เจ้าหากินมอๆแม่ๆของหมู่เจ้านะครับ อย่าก้าวก่ายมาให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งของข้อยเดือดร้อนนะครับเนาะ บ่ซั้นเจ้าดับแนวนะครับ ผมสิเอาหมู่ผมพุ้นละ มาตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เอาหมู่เจ้ามาเฮ็ดปลาแดกนะครับเนาะ <laughs> สวัสดีครับ อย่าแหยมนะครับ ปลาหมอคางดำ สวัสดีครับผม